โอ้ เกือบไป โหดเหลือเกิน กลับมาชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน กับทีมงานสิทธิโชค เติมคำตามหลังให้เป็น สิทธิโชคสายเด้า เปิดหัวกันที่ฮิโนเมกา สีส้มครับเสียโก้ไปแล้ว วิ่งงานปากบ่อ ถึงที่เทแล้ว โอ้โหฝุ่นเหลือเกิน ฝุ่นคุ้งเหลือเกินครับ นี่เป็นฝั่งของรถแบ็คโฮโกเบโก้ SK 120นะครับ ทีมงานสิทธิโชคสายเด้า ฝั่งโน้น เทเสร็จแล้วออกมาแล้ว เสียโก้ ฝุ่นเยอะเหลือเกิน ต้องหลบครับ ต้องหลบต้องหลบ ต้องไปอยู่เหนือลมก่อน เดี๋ยวโดนฝุ่นมากๆเดี๋ยวตายก่อน วันนี้วิ่งงานกันมันๆครับ ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลนาสีนวล อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคาม ไปแล้วครับโอ้รอดนะครับรอดรอด เสียแทนเมก้าขาว ต่อไปก็จะเป็น สิงห์ไฮเทคสีแดงครับวันนี้มีสีแดงสีขาว แล้วก็สีส้ม ฝุ่นตลบเลย ตั้งแต่บ่อดินยันที่เท ต้องหลบฝุ่นแล้วครับ ตักไวมาก โกเบคันนี้ตักไวมากครับ นิ่มมาก ฝีมือของคนขับไมโครนี่ระดับปรมาจารย์เลยครับ ดูการขุดสิครับ ยังกเอารถเกรดเดอร์มาเกรดไว้เลย เสมอ แล้วก็เรียบมาก แบบนี้เจ้าของนาเนี่ยยิ้มเลยครับ ปล่อยตัว โอ้โอ้โอ้รอดไม่รอด รอดไม่รอดโอ้โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับ ที่เดิมเลยคลิปที่แล้วติดตรงนี้แหละครับ เอายังไงดี รอบที่แล้วเททิ้งรอบนี้ยังครับ ฝั่งนี้ใส่ดินอยู่ โผเปโก้บอกเดี๋ยวขอตักดินเต็มก่อนเดี๋ยวเดินมาดันตูดให้ อ้าวไม่รอแล้วครับ เทเลย ไม่รอแล้วเททิ้งก่อนละ ดินออกแล้วครึ่งหนึ่ง โอ้มาแล้วครับ แล้วก็จะไปเด้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว โอ้สบาย ฝั่งโน้นว่ายังไงปล่อยตัวหรือยัง เสียโก้ ปล่อยตัวแล้วครับ ไปทางไหน เบี่ยงซ้าย โอ้ฝุ่นเยอะมากครับเข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าใกล้นี่ อาจจะโดนหกล้อเหยียบ เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก เรียบร้อย สบาย โอ้แรงเหลือเกิน ปล่อยตัวเสียแทนออกมาครับ เสียแทนปล่อยตัวออกมาแล้ว ติดเมื่อสักครู่รถไถกำลังเคลียร์ทางอยู่ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ครับ อากาศร้อนแถมฝุ่นด้วย เคลียร์ทางให้เรียบร้อยครับรถไถ มานู่นแล้ว เสียปุ้ม เสียปุ้มถอยยัดเข้านู่นครับ ฝั่งนู้นสบายๆครับ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โอ้เด้าเด้าเด้าโอ้ มีเด้านิดหน่อยครับ มีเด้านิดหน่อยพอได้เสียวพอได้เสียว เสียโก้ว่ายังไงเสียโก้ โอ้เข้านู่นเลยครับ เข้านู่นเลย สบาย อ้าวรถไมคโครเป็นไรอีก เสียงเหมือนสายพานครับดัง ดังอีกอีก ไมคโครหยุดนะครับหยุดอยู่ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้มาเด้าฝั่งนี้อีกเสียโก้ ฝุ่นท่วมเลย อ่ะแมคโครเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คดูก่อนครับ ว่าเป็นอะไรโอ้โหมองไม่เห็นแล้วลากันใหม่ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ